สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ของรางวัลซีซั่นใหม่ซีซั่น9 FUTTIES ได้เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ทั้งแบบฟรีและแบบเสียตังค์มีนักเตะการ์ด FUTTIES สีชมพู มี rate 99 98 97 แจกเยอะมากรวมถึงแพ็คและก็ Evolution ต่างๆ ที่จะไป boost นักเตะในทีมของเพื่อนได้ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปเจาะลึกเกี่ยวกับ season pass FUTTIES อันนี้นะว่ามีของรางวัลอะไรบ้างทั้งแบบฟรีและแบบเสียเงินว่ามันน่าเติมไหมและควรเลือกตัวไหนเดี๋ยวจะช่วยแนะนำไปไกลๆไปคร่าวๆด้วยเผื่อเพื่อนแบบมาถึงตรง PP ต้องเลือกแล้วไม่รู้จะเลือกใครเดี๋ยวผมจะลองให้ทัศนะไปก่อนแล้วกันว่าเฮ้ยผมมองว่าตัวไหนดีกว่าเผื่อเพื่อนคนไหนไม่รู้จะเลือกอะไรก็เลือกต่างกันมาได้เดี๋ยวนี้พาไปดูให้ทั่วทั้งหมดเลยนะ แต่ว่าในคลิปนี้จะเป็นการดู season pass อย่างเดียวนะ promo FUTTIES ที่จะเข้าเนี่ยจริงๆจะเข้าในคืนพรุ่งนี้นะครับก็คือวันศุกร์นะครับพอเข้าปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นการ์ดพวกสีชมพูพวกนี้มา on pack แน่นอนแล้วก็พวก Shapeshifter แล้วพวกนี้ก็จะออกไปแล้วก็คงจะมีกิจกรรมอะไรให้ทำอีกเพียบเลยสำหรับวันนี้จะเป็นยังไงก็ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะ เดี๋ยวไปเรื่องราวของคลิปวันนี้กันเลย Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม EAFC 25 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ season pass ก็เป็นการเก็บเลเวลนะเพื่อนๆก็เก็บแต้ม XP กันเหมือนเดิมนะครับ เก็บเลเวลจากโหมดต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นโหมดรัดโหมดปกติ Division Level Squad Battle การเล่นให้จบหรือการเล่นโหมดครับทำ quest ต่างๆ นานาเหมือนเดิมนะครับก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะถ้าทุกคนมาเล่นตลอดเนี่ยยังไงก็เวลตันได้อยู่แล้วนะก็ถ้าเล่นครบๆนะไม่มีปัญหาเลยก็จะมีเลเวลค่อนข้างเยอะนะ มีทั้งหมด 40 เลเวลเลยสำหรับ season pass นี้นะครับ ทุกเลเวลเนี่ยก็จะมีแบบฟรีเพื่อนๆที่ไม่ได้เติมเนี่ยก็จะรับได้เฉพาะของรางวัลทางซ้ายอย่างเดียวนะ แต่ถ้าใครอยากได้ของรางวัลทางขวาด้วยเนี่ยต้องซื้อ premium season pass นะครับก็จะกดซื้อเข้าไปได้เลยจะใช้ 500,000 coin หรือ 1,000 FC point ให้เติมในเกมก็ประมาณ 400 บาทนั่นเองนะครับพอ unlock ตรงนี้ไปปุ๊บเพื่อนๆก็ได้รับของรางวัลทั้ง 2 อย่างเท่ากับว่าทั้งหมดเนี่ยก็จะได้ของรางวัลทั้งหมด 80 ชิ้นเลยในเลเวล40 เลเวลแต่ถ้าใครไม่เติมก็ได้แค่ 40 เดี๋ยวเราจะไล่ดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ว่าแต่เลเวลแบบฟรีแล้วก็แบบพรีเมียมมีอะไร บางอันที่เป็น bundle พวกนี้เพื่อนๆลองกดเข้ามาเช็คได้นะ อันนี้คือได้หมดเลยนะครับ ถ้ามันแจกสีอย่างนี้ก็คือได้หมดเลย ซึ่งบางทีมันจะมีนักเตะซ่อนอยู่ใน bundle พวกนี้ด้วยนะ ก็ลองกดดูกันได้นอกเหนือจากตรงนี้นะครับแต่ถ้าเป็นนักเตะอย่างเงี้ยที่เป็น PP เนี่ยก็คือบังคับเลือกเลยว่าเลือกได้แค่ตัวเดียวนะครับ ซึ่งเลเวล1เนี่ยก็จะมี bundle นะสำหรับเพื่อนที่ไม่ได้เติม season pass แล้วก็ถ้าใครซื้อเนี่ยก็จะมีนักเตะให้ 2 คน เป็นอเล็กซ์กาเซียของเลเวอร์แล้วก็แอนโทนีมาซิยาวของทีม AEK Athens ในลีกกรีซเหรอครับ <laughs> แต่ผมคิดว่าพวกการ์ดพวกนี้ยังไงมันก็ boost chem เต็มหมดแล้วเพื่อนๆใส่ไปไงก็เต็มเลย ไม่ต้องสนใจ chem กับตัวไหนทั้งนั้นเลยนะครับ ผมคิดว่าเป็นแบบนั้นแน่นอนนะ ตัวนี้ skill 5 weak 4 ลงกองหน้าได้อย่างเดียวนะครับเทใจทองเป็น rapid chip shot finesse shot low diving shot ก็น่าจะเป็นตัวที่ดีเลยนะ ในเลเวล1ถ้าเพื่อนๆแบบมาเล่นวันแรกก็เก็บเวลเดียวก็ได้เลย แล้วก็ได้ตัวนี้มาเล่นแบกช่วงเริ่มต้นได้เลยนะน่าจะเป็นตัวที่ดีเลยนะครับสำหรับมาซิยาวและปกติในเกมก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างเล่นสนุกแล้วก็ดีมากๆเลยนะ โดยเฉพาะใครเป็นแฟนแมนยูอยากทำเก็บเอาไว้ก็ลองเลือกได้เลยนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นอเล็กกาเซียของเลเวอร์คูเซนนะตัวนี้ผมมองว่าก็เป็นตัวที่ดีเลยนะ แต่ว่าไม่น่าจะตึงมากเท่าไหร่สำหรับเพื่อนๆเริ่มต้นมากกว่า ถ้าเลเวล1เนี่ยผมแนะนำให้เลือกมาซียาวแล้วกันเลเวล2ก็จะมีเคมฮันเตอร์ basic นี้ธรรมดานะครับ bundle เลเวล2ก็ไม่ได้มีอะไรนะเลเวล3ก็จะมีแพ็ค84คูณ2แบบพรีเมียม84คูณ10แบบขายได้นะครับอุ้ยเป็นแพ็คที่ดีเลยนะ84คูณ10ขายได้น่ารักน่าลุ้นเลยเพิ่มเงินด้วยนะครับเลเวล4ก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วแบบพรีเมียมล่ะไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับของแต่งตัวมาที่เลเวล5ดีกว่าที่น่าสนใจนะครับแบบฟรีเนี่ยมีนักเตะให้เลือกอยู่2คนนะครับก็จะมีวอเตอร์เมดคนนี้จะเป็นกองหน้าของทีมซุตการ์ดทีมชาติเยอรมันนะ แต่ตัวใหญ่มากเลยนะครับ6ฟุต6เลยอะแถมมี trait วิ่ง2อันด้วยนะโดยวิ่งช็อตทอง finesse shot ทองน่าจะเป็นตัวที่ดีแน่ๆเลยนะครับใบนี้ skill 4 weak 5นะส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเจสซี่ลินการ์ดนะครับอยู่ลีกเกาหลีเอ้ยคิดถึงการลินการ์ดจังเลยเดี๋ยวยิงเข้าก็มีท่าเป่าปี่แล้วโคตรเท่ผมบอกเลยนะเพื่อนๆเล่นสนุกมากเอาไปเล่นเป็นกองกลางตัวรุกนี่ดีเลยเนี่ยแถม playstyle ทองเนี่ยดีทุกอันเลยนะจริงๆ3อันนี้ดีเลยสำหรับกองกลางนะครับแถมมีติตะกะในตัว quick rapid ในตัวอีกด้วยว้าว skill 5 weak 4นะครับ role เนี่ยไม่ต้องมองนะมีครบทุกอันเลยสำหรับเทศกาล FUTTIES นะครับอันนี้ผมให้ ลินการ์ด70 ตัวนี้ 30 แล้วกัน ส่วนแบบพรีเมียมนะครับ ก็จะมีนักเตะให้เลือก 2 คนเหมือนกันนะครับ ก็จะมีเซซินยาคนนี้จะเป็นกลางรุกกองหน้าของลีกเกาหลีเหมือนกันนะครับ ทีมชาติบราซิล มาพร้อม skill 5 weak 5 เลย แต่ไม่มี trait ส่งเลยนะ ตรงนี้ไม่ค่อยน่าเลือกเลยครับ จะไปเล่นเป็นกองหน้า ถ้าเพื่อนๆจะเอาไปเล่นเป็นกองหน้าได้ เนี่ย quick rapid ในตัวนี้โอเค แต่ผมไม่รู้เลยว่ามันจะเหมาะเล่นกองหน้าขนาดนั้นหรือเปล่า อีกตัวหนึ่งน่าสนใจมากกว่า ไอ้ตัวนี้มันตัวโหดเลย เพื่อนๆจำได้ป่ะตัวนี้มันเป็นตัวหนึ่งที่หลายๆคนชอบไปอีโวกันมากเลยนะ ที่มันเป็นกองหลังของทีมอูดีเว้ยเพื่อนๆแต่ความสำคัญของมันก็คือมันสูง6ฟุต9เว้ย6ฟุต9เพื่อนๆไม่มีกองหลังตัวสูงขนาดนี้ที่ไหนอ่ะแล้ว trait defense ก็คือครบเลยนะ3อันนี้ดีหมดเลย4อันเนี่ยดีทุกอัน อันนี้เคลียร์มากๆเลยนะเพราะว่าตัวนี้เคลียร์กับตัวซ้ายแทบจะ 95 ต่อ 5 เลย อันนี้ไม่ค่อยน่าเลือกเฉพาะคนชอบอย่างเดียวนะ มันก็เป็น FIFA GOAT เหมือนกันแต่ก่อนนะภาคเก่าๆ FIFA 16 17 มันเคยเก่งมั้งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมว่าอย่างนี้ต้องเลือกตัวนี้แหละ แต่รูปมันไม่มีนะสงสัยมันเพิ่งย้ายทีมนะครับก็อาจจะไม่มีจริงๆก็ได้แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนๆ stat โหดเลยอะใส่ shadow ไปก็แทบเต็มทุกอย่างแล้วเนี่ยเลเวล6มี EVO เพิ่มแหน่งกองกลางตัวรุกนะครับ แล้วก็แบบพรีเมียมได้ XP boost 4,000 ก็ถ้าเพื่อนๆมาแตะเลเวล6ได้เนี่ย ก็จะได้ boost ไปจนถึงเลเวล10 เลยนะครับ 4,000 ก็4เลเวลพอดีนะครับเลเวล7แบบฟรีก็มีแพ็ค83คูณ7นะครับ แบบพรีเมียมก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นชุดของโหมดอื่นหมดเลยนะครับเลเวล8ก็มี84คูณ5แล้วก็ Evolution เพิ่มติกิตะกะทองนะครับ กับนักเตะเรตติ้งเท่าไหร่ผมแอบดูเลยดีกว่าเรตติ้งไม่เกิน 97 playstyle ทองไม่เกิน 3 อัน playstyle เงินไม่เกิน 10 นะครับติกิตะกะทองเพิ่มให้นะเลเวล9ก็มี 3 ใน 5 base playstyle PP ให้เลือก playstyle เงินเอาไปใส่ให้นักเตะได้ 3 อันนะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรให้เลือกบ้างเหมือนกันเพื่อนๆก็เลือกอาจจะเอาไป add ใส่นักเตะที่เป็นตัวที่เราชอบก็ได้อะไรเงี้ยอาจจะมันขาด rapid เงินไหมอาจจะใส่เข้าไปอะไรเงี้ยประมาณนั้นเดี๋ยวรอดูอีกทีเพื่อนลองดูหน้าเวล9แบบฟรีนะครับส่วนแบบเสียเงินของเวล9มี83คูณ10แบบขายได้นะครับเวล10แบบฟรีนี่ไงนักเตะที่ผมบอกเนี่ยใน bundle เนี่ยอยู่ในเลเวล10เนี่ยเพื่อนๆถ้าไม่ได้กดดูนะไม่เห็นเลยนะเนี่ยอันนี้จะได้ 2 ตัวเลยนะครับถ้าเป็น bundle แบบนี้นะครับตัวซ้ายจะเป็นดาวิดทางขวาจะเป็นอาวาเรนนะครับตัวนี้ก็เป็นกองหน้าหนึ่งตัวที่เป็นแบบใส่เพื่อนๆที่ชอบกองหน้า lengthy ก็จะชอบกันเพราะมันตัวใหญ่มากมันวิ่งเร็วไง6ฟุต5เลยนะครับก็ตัวนี้ผมว่าไม่ค่อยโหดมากนะส่วนใบนี้เอาเลยได้ดีเลยแหละค่า physical 98อ่ะเพื่อนๆใส่ Chem Shadow ไปก็แทบเต็มหมดเลยเสียดายไม่มี Invisi อย่างเดียวส่วนเทค defense 6อันเอาไปเล่นกันได้เลยนะตรงนี้ก็ได้2ตัวอยู่แล้วตัวนี้เอาไปย่อยก็ได้นะเก็บตัวขวาไว้ตัวขวานี่น่าจะดีแน่นอนนะครับเลเวล10แบบเสียเงินนะครับมีนักเตะให้เลือก2ตัวเหมือนกันนะครับแต่มันเอาใครใส่เข้ามาวะเนี่ยตัวดีๆมีตั้งเยอะมึงก็เอาอะไรมาใส่ก็ไม่รู้คนแรกเป็นเดียโก้ลูน่านะครับ skill 4 weak 5นะผมจะเติมไปเพื่อตัวนี้เพื่ออะไรวะเพื่อนๆนักเตะของลีก MLS นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้ก็เป็น FIFA Gold เหมือนกันในภาคนี้ที่หลายคนเคยเอาไปเล่นใครจำการ SBC ของมันได้บ้างที่เป็นกองหลังวิ่ง 99 pace เยอะมากนะครับคนนี้มัน pace เยอะมาตั้งแต่ต้นเลย6ฟุต3แล้ววิ่งเร็วนะครับเล่นกองหลังกับแบ็กซ้ายได้ตัวนี้เป็นตัวที่ดีอันนี้แน่นอนว่าต้องเลือกตัวขวานะครับเนี่ยเอาไปจับคู่กับไอ้กองหลัง6ฟุต9เมื่อกี้ได้เลยเนี่ยโหตึงๆ <laughs> ต่อที่เลเวล11นะครับ bundle ซ้ายนะครับจะมีแพ็ค84คูณ7แจกอยู่ในนี้ด้วยนะว้าวขอบคุณนะ EA แล้วก็แบบเสียเงิน ไม่มีอะไรนะครับเป็นรองเท้าโหมดข้างนอกหมดเลยอะเวล12 82คูณ15นะครับแบบฟรีส่วนแบบพรีเมียมแม่งอะไรเนี่ยพรีเมียมเติมไปทำไมอะดูดิกดมาไม่มีอะไรเลยพรีเมียมมึง <laughs> เลเวล13นะครับจะเป็น3ใน5 base playstyle PP เหมือนกับตอนเลเวล9ก่อนหน้านี้เลยนะครับส่วนพรีเมียมเลเวล13มี Evolution อันนี้ได้2อันเลยนะครับจะเป็นการเพิ่มตำแหน่งปีกขวา RM ปีกซ้าย LM พร้อม low ให้กับนักเตะนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเรตติ้งเท่าไหร่ขอดูก่อนใส่ได้ทุกตัวเลยครับแล้วก็เลเวล14แบบฟรีมี85 PP 1ใน5อยู่ในนี้นะครับซ่อนอยู่ขอบคุณครับแบบเสียเงิน84คูณ7ขายได้นะครับเลเวล15มี Evolution เปลี่ยนสีการ์ดนะครับเป็นเคลือบสีเป็นสีชมพูสวยๆเฉยๆนะครับแล้วก็เลเวล15แบบพรีเมียมเนี่ยมีนักเตะน่าสนใจอีกแล้ว2ใบนี้น่าจะเป็นใบที่เก่งเลยเนี่ยมาถึงวันเลเวล15น่าจะเริ่มเจอตัวที่คิดว่าน่าดีกว่าตัวที่เพื่อนๆมีแล้วก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่เท่าไหร่ทางซ้ายเนี่ยก็จะมีคลาวพีน่าของบาร์เซโลนาหญิงซึ่งเป็นตัวที่เก่งมากในเกมอ่ะพิ้วๆจ่ายบอลดีด้วยส่งทะลุช่องทองวิธีการในตัว quick rapid เนี่ย finesse shot low diving shot นะครับเสียดายอย่างเดียวก็คือมันไม่ได้ skill move 5ดาวนะส่วนลัตเทอร์เนี่ยถ้าถามผมนะคิดว่า2ตัวนี้ไหนดีกว่ายังไงก็ต้องเป็นตัวซ้ายแน่นอนนะครับเพราะว่านี้ไม่มีที่ตะกะด้วยแต่ตัวนี้จะได้55เอ้ยตัวนี้ก็อาจจะดีก็ได้มั้งเอาจริงมันแทบไม่ต่างกันเลยอะโอ้ยแม่ง playstyle ให้เป็นชุดเดียวกันหมดเลยเนาะมีต่างกันตรง power shot Trivela เนี่ย first touch technical สลับกันนิดนึง อันนี้ 50 50 นะ แต่ให้ผมให้คะแนนผมคงให้พีน่าสัก 65 ตัวนี้ 35%แล้วกัน เพื่อนๆอยากชอบตัวไหนก็ลองเลือกกันดูนะ ต่อไปก็ที่เลเวล 16 นะครับ จะมี 85 คูณ 3 นะครับ แบบฟรี ส่วนแบบพรีเมียมเนี่ยมีถ้วยมาให้เอาไว้ใส่โชว์เท่ๆ ข้างสนามว่าผมเป็นคนเติม season pass แบบพรีเมียมเวล 17 มี 85 คูณ 5 แบบขายไม่ได้นะแบบฟรีนะครับ ส่วนแบบพรีเมียมเนี่ยได้ 84 คูณ 10 ขายได้ ส่วนเลเวล 18 เนี่ยแบบฟรี 85 คูณ 7 นะซองแพ็คดีเลยนะ ผมว่าน่าจะลุ้นตัวแจ่มๆได้เลยแหละนะครับ ส่วนแบบพรีเมียมเนี่ยก็ ไม่มีอะไรเลยนะครับพรีเมียมไม่มีอะไรเลเวล 19 เนี่ยมี 83คูณ20 แบบฟรีด้วยนะหูยจะแพ็คซองใหญ่มาก ซึ่งจริงๆไอ้83คูณ20 เนี่ยก็คือแพ็คจาก Exchange ที่เอาการ์ด stat 88 แลก 4 ตัว คือดูตรงนี้รู้สึกหุย83คูณ20เหรอเปล่ารูปนี้ SBC ทุกวันอยู่แล้วเห็นไหม Exchange นั่นน่ะใช้ 88 แค่ 4 ตัวก็ได้แล้วนี่ไม่ต้องเก็บมาถึงเวล19 หรอก ตื่นเต้นดีไหมเนี่ย ส่วนเวล 19 อีกแบบพรีเมียม 85คูณ5นะครับ แบบขายได้นะ แล้วก็เลเวล 20 นะครับ แบบฟรีมีนักเตะแจกอีกแล้วนะครับแอนเดอร์สันทาลิสกาของเฟเนบาเช่นะ มี trait ยิงครบ 6 ช่องเลย ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นนักเตะหญิงนะครับ ของเชลซีหญิงนะ ใบนี้น่าเลือกมากกว่า แต่ผมรู้สึกว่าน่าจะไม่ได้ meta เท่าพีน่าเมื่อกี้นะครับ เป็นเกรดแบบว่าเล่นได้อะไรอย่างนี้ประมาณ A+ อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าการก็ดูน่าสนใจเลยนะ ผมเฉยๆทั้งคู่เลย ผมให้ 60 ตัวขวาตัวนี้ 40 แล้วกันนะรู้สึกว่าทางขวาเนี่ยจะดูดีกว่า ส่วนเลเวล 20 แบบพรีเมียมนะคะ จะมี Evolution เพิ่ม Play Style Butcher ทอง ให้กับนักเตะเรตติ้งไม่เกิน 97 ด้วยนะ เพื่อนๆอาจจะไป add ใส่กองหลังเทพได้นะ แต่ตัวที่เรท 97 เนี่ยต้องมี Play Style ทองหน้าการ์ดไม่เกิน 3 อันนะ ถ้ามี 4 อันใส่ไม่ได้นะครับแล้วก็เลเวล 21 มี 85คูณ10 แบบพรีเมียมได้ Evolution เปลี่ยนสีการ์ดเป็นลาย FUTTIES อีกแล้ว เคลือบสีเฉยๆ โอ้โหขอบคุณนะ เลเวล 22 มี 86คูณ2แบบฟรีนะ ส่วนแบบเสียเงินเนี่ยได้ 85คูณ10 ขายได้นะครับ 23 ก็เป็น 86คูณ5แล้วก็ 86คูณ3แบบขายได้ของพรีเมียมนะเลเวล 24 84คูณ20อุ้ยเนี่ยตื่นเต้นหรือยัง ทางขวามีเพิ่ม rapid ทองนักเตะเรตติ้งไม่เกิน 97 play style ไม่เกิน 3มันอีกแล้ว โอ้โห เอาจริงนะ มันเกินทุกตัว ตัวดีๆอ่ะมันเกินหมดแล้ว <laughs> แล้วจะเอาไปใส่ให้ใครอ่ะ เอาไปใส่ให้ใครวีนิทีเอสอย่างเงี้ยหรอ มันยังไม่ตึงแล้วไง ตัว Shapeshifter คือเกินเกือบทุกตัวเลยแล้วเราจะเอา EVO นี้ไปเพื่ออะไรครับ ใส่ให้ตัวดีๆแล้วไม่ได้เลยทุกคน เมื่อก่อนนะมันรู้สึกดีกว่านี้นะ แต่ว่าตอนนี้มันเดือนกรกฎาแล้วไง มันไม่มีใครสนใจแล้วอะไม่ต้องสนใจ EVO แล้วก็ได้ ผมไม่ดู EVO เมื่อก่อนผมแนะนำ EVO เยอะนะ แต่เดี๋ยวนี้ผมว่าเสียเวลาแบบเราเพื่อนๆเดี๋ยวก็ได้ตัวดีๆอยู่แล้ว SBC มีตัวดีมาเต็มเลยแล้วจะไป EVO ทำไมให้เหนื่อยเนาะอาราโฮเนี่ยโหโคตรถูกเลย ตึงกว่าเยอะ ช่างมันมาที่เวล25 ดีกว่านะครับ แบบฟรีเนี่ยมีนักเตะให้เลือก 2 ตัวนะ ซึ่งเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับ คนแรกก็คือแฮร์รี่แม็กควายจากแมนยูเป็นไงล่ะ defense 6 ช่องจิ้งจอกทอง Butcher Block ไปเลย พร้อม pace 91 defense 97 physical 97 4 trait ทอง6ฟุต4 skill 5 weak 5โคตรเถื่อน เอากับเขาดินี่เป็นกองหลังตัวหลักผมแน่ เวลถึงผมเอาแน่ เพราะว่าในเกมไม่ได้ช้าเหมือนชีวิตจริงนะ นี่ boost มาแบบเร็วแล้วนะครับ เร็วด้วยใหญ่ด้วยแข็งด้วยชนกระเด็นหมดอะบอกเลย ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นเซนต์จัสตี้นะนี่เป็นแบ็คขวาของทีมสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับที่เล่นกองหลังได้ด้วย ตัวนี้เพื่อนๆจะเอาไปเล่นกองหลังก็ได้นะ แต่ผมว่าน่าจะเล่นแบ็คขวาเก่งกว่าเป็นแบ็คแบบแบ็คเชิงเกมรับนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็เป็นตัวที่น่าสนใจเลยนะ วิ่งเร็วด้วยนะครับ อันนี้ผมให้คะแนนแม็กควาย70 ตัวนี้ 30 แล้วกัน คือตัวนี้มันก็ดูดีนะ แต่มันก็สู้มหาเทพแม็กควายไม่ได้ แม็กควายต้องโกงกว่าแน่นอน และเป็นแบบฟรีด้วยนะครับ อย่าลืมมาเก็บเวลกันดูนะ ส่วนแบบพรีเมียมนะครับ จะมีนักเตะที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะเลเวล25 นะครับ ก็จะมีดาวินนูนเยสของลิเวอร์พูลนะครับสัก97 เลย ตัวนี้ skill 4 weak 5นะครับเพื่อนๆ แล้วก็วิ่ง 99 เลย shoot 97 dribbling 93 physical 95 นะมี quick rapid เงินในตัวนะเสียดายที่ไม่มี 2 อันเนี้ยขึ้นเป็นสีทองกันนะ ถ้าเปลี่ยน acrobatic ออกแล้วใส่ rapid ทองไปอย่างเงี้ยจะรู้สึกดีกว่านี้เยอะเลย แต่ว่าแอบเสียดายที่มันไม่มีนี่แหละแต่ถามว่ามีสีเงินอยู่จะเป็นอะไรไหมก็คงไม่เป็นไรมากนะครับเพื่อนๆที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยตัวนี้ไงก็ต้องเลือกอยู่แล้วเนาะยิ่งแรงยิ่งคม ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโอมามามุชจากแมนซิตี้นะครับที่เล่นกองหน้ากลางรุกแล้วก็ปีกซ้ายได้นะ จริงๆตัวนี้ก็น่าเล่นกลางรุกได้จริงๆเลยแน่นอนนะครับถึงแม้จะมีแค่ส่งทะลุช่องเงินก็คงไม่เป็นไรได้กิตกะทองตรงนี้มาด้วย quick rapid ในตัวตัวนี้จะมี quick ทองด้วยนะครับ แล้วก็ low diving shot มาพร้อม skill 5 weak 5 เลย ถ้าเพื่อนๆเป็นแฟนแมนซีก็เลือกอันนี้ ถ้าเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็เลือกอันนี้ แต่ถ้าใครไม่เป็นแฟนทีมไหนเลยอ่ะผมให้ 50-50 นะ มันดีทั้งคู่เลยครับว่า26 นะครับ แบบฟรีก็จะมี 86คูณ7นะ แล้วก็แบบพรีเมียมได้ XP boost 4,000 ซึ่งเพื่อนๆ ถ้าถึงว่า26 ปุ๊บ ก็จะได้ boost ไปจนถึงเลเวล 30 แน่นอนนะครับเดี๋ยวดูต่อเลยเลเวล 27 มี ping pass ทองนะ ใส่ Evolution อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันแน่ ๆ เลยนะครับ เรตติ้งไม่เกิน 96 playstyle ทองห้ามเกิน 3 ไป6คูณ7 tradable แบบพรีเมียมนะครับ แล้วก็เลเวล 28 แบบฟรีได้ 872 ใน 5 พรีเมียมเนี่ยมี VIP area สวย ๆ เป็นแอนิเมชันให้รู้ว่าเราเติมพรีเมียมนะครับ ขอบคุณนะสำหรับของแต่งสนาม ต่อไปก็จะเป็นเลเวล 29 นะ จะมี 87คูณ3แลโกนะครับ ส่วนแบบพรีเมียมเนี่ยจะได้ Evolution เพิ่ม Invisible Pass ทอง ให้กับนักเตะเรตติ้งไม่เกิน 97 playstyle ทองไม่เกิน 3 อัน ที่เลเวล 30 อันนี้เพื่อนๆสนใจแน่นอน เพราะมีตัวดีๆทั้งนั้นเลยนะครับบอกเลยว่าหนักใจสุดๆ ผมเองเนี่ยที่มาทำคลิปนี้ อันเนี้ยเป็นเลเวลที่ผมหนักใจที่สุดละ เพราะว่าหลังจากนี้มันก็จะเป็นแบบนักเตะกับแพ็คเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอันนี้หนักใจจริงโดยเฉพาะเลเวล 30 แบบไม่เสียเงินเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องเติมก็ได้นะพวกนี้ แต่ใช้เวลานานนิดนึง เพราะว่าตั้ง 30,000 XP เลยนะครับ โอ้โห ไม่รู้จะเลือกใครจริงๆเลยอะรักสามเศร้าสุดๆ ตัวแรกก็เป็นอาดามาตาโอเล่นะครับของฟูลแลมนะ เพื่อนๆก็รู้ถึงความโกงของอาดามาในเกมหมดแล้วนะว่าตัวหนาและวิ่งเร็วขนาดไหน วิ่ง 99 ไปเลย dribbling 97 physical 97 ค่า shoot ก็ boost มาเยอะแล้วด้วยนะ skill 5 weak 4 god ปีกขวาแน่นอน หรือจะเอาไปเล่นเป็นกองหน้าก็ได้นะเนี่ยมี low ทองด้วยนะครับ rapid ทอง quick ในตัวมีหมด pace โอเว่นทองเบียร์ไม่เข้าแน่นอน แม่งบังบอลเก่งสุดๆ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นนิคาโลบาเดล่านะครับของอินเตอร์มิลานนะ ซึ่ง playstyle มาก็แบบ Meta เลยอะมา meta เลย trade ส่งขายที่การเดียวยิ่งจอก intercept butcher ครบหมดนะครับ แต่ถามว่า stat มัน boost ขึ้นมาจากตัว TS ของบาเรล่าเยอะไหมเนี่ย ผมไปดูมาแล้วมันเพิ่มมานิดเดียวครับ ถ้าถามเรื่องความคุ้มอะบาเรล่าน่าจะคุ้มน้อยที่สุด เพราะว่าตัว TS ของมันที่ rate 96อะก็ใบไม่กี่หมื่นเองนะครับ อันนี้อาจจะน่าเลือกน้อยที่สุดนะใน 3 ตัวนี้แน่นอนนะครับสบายแต่มันเป็นการที่ดีนะ แต่แค่มันไม่คุ้มเฉยๆนะครับ อย่างอาดาม่าเนี่ยถ้าไม่เพื่อนไม่ซื้อไม่เลือกตัวเนี้ยก็ไม่มีให้เล่นละมันไม่มีการ์ดมานานมากแล้วนะครับ มีตั้งแต่ต้นภาคนู่นนะครับใช่แต่ไบล่าถ้าอยากเล่นก็ซื้อ TS มาเล่นก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวสุดท้ายโรดิโกของเรอัลมาดริดซึ่งปกติมันเป็นตัวที่แพงมากๆอยู่แล้วนะครับ ถ้ามองเรื่องราคาเนี่ยถ้ามันอยู่ในตลาดตัวนี้แพงสุดแน่นอน นะครับแถมแม่ง playstyle มาโหดสุดด้วยนะครับ โหดสุดใน 3 ตัวนี้เลยนะครับ finesse shot ติกิตะกะ rapid low diving shot มี quick ในตัวด้วยเล่นปีกขวาสวยๆเลยนะใบนี้วิ่ง 99 dribbling 98 ที่แรกผมว่ามันก็รักสามเศร้านะ แต่ตอนนี้ผมให้คะแนนได้ละ ผมตัดสินใจให้คะแนนละ ผมจะให้คะแนนอยู่ที่โรดิโก้ 50% อาดาม่า 40 แล้วก็บาเรล่า 10%แล้วกัน คะแนนที่ผมคิดว่าตัวที่น่าเลือกที่สุดคือโรดิโก้ครับ เพราะว่าแม่งโหดจริง ส่วนแบบเสียเงินนะครับ มีอีก 2 ตัวให้หนักใจกันอีกนะครับ ถ้าใครเติม season pass พรีเมียมนะครับ คนแรกก็คือโซเฟียวิลสัน AKA โซเฟียสมิธชื่อเก่าก่อนแต่งงาน skill 4 weak 5นะครับกองหน้าปีกขวา ซึ่งเป็นการ์ดเวอร์ชันที่เท่าไหร่ของเธอในเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ตัวนี้มันน่าจะเป็นการ์ดใบแรกๆในเกมเลยมั้งที่ได้ค่า pace 99 แล้วก็ค่า drib 99 นะตอนนี้นะครับ ก็เล่นเป็นปีกขวาก็ได้ เล่นเป็นกองหน้าก็ได้นะครับ2ตำแหน่งนะ trait ยิงที่โกงๆก็มี 2 อันเหมือนกัน finesse shot low diving rapid pace seven นี่ก็ดีหมดเลยนะ น่าจะเป็นกองหน้าที่เก่งมากๆ แต่ถ้าใครไม่ชอบเล่นนักเตะหญิงเนี่ย ก็อาจจะไม่ชอบก็ได้นะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นฟอรังเมงดี้โคตรมหาแบ็กซ้ายแห่งจักรวาลเกม FC อยู่แล้วนะเพื่อนๆกีเวอร์กีเวอร์มันเก่งตลอด และนี่น่าจะเป็นแบ็กซ้ายที่เพื่อนๆน่าจะเอาไว้เล่นเป็นตัว end game ได้เลยนะครับ rate มันเยอะด้วยครับ 98 pace 99 physical 98 skill 4 weak 5 5ฟุต 11มีแบตเตอรี่มี quick rapid แม่งมีทุกอย่างเลยแค่ขาดพวก trait ส่งไปนิดๆหน่อยๆเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็ให้คะแนนไว้เมนดี้ประมาณ 80%เลยนะครับ ส่วนวิลสันเนี่ยเฉพาะคนชอบเดียวแล้วกันโอเค ดูต่อดีกว่านะครับ ที่เลเวล 31 นะ ก็จะมี 87คูณ5นะสำหรับเพื่อนที่เป็นแบบฟรี แบบพรีเมียมได้ 87คูณ3แบบขายได้นะครับ ส่วนเลเวล 32 มี playstyle technical ทอง นะครับใส่ให้กับนักเตะเรตติ้งไม่เกิน 96 playstyle ทองไม่เกิน 3 นะครับ แล้วก็แบบพรีเมียมจะได้เป็น 87คูณ5แบบขายได้นะครับเลเวล 33 มี 88 1 ใน 5 นะครับ แบบฟรีนะ ส่วนแบบพรีเมียมได้ Evolution เพิ่ม playstyle จิ้งจอกทองนักเตะเรตติ้งไม่เกิน 97 playstyle ทองไม่เกิน 3 อันนะครับ แล้วก็เลเวล 34 เนี่ยก็จะมี 88คูณ3นะครับ ส่วนแบบพรีเมียมก็จะได้ 88คูณ3เหมือนกัน แค่มันขายได้นะครับ ส่วนเลเวล 35 อันเนี้ยโหยผมชอบนะ คอนเซ็ปต์เนี้ยเป็นคอนเซ็ปต์ที่ดีเลยนะครับ EA เนี่ยมันเอาหนูจูดเบลลิงแฮมกับน้องโจเบลลิงแฮมเนี่ยมาอยู่ในเลเวลเดียวกันเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้มาเล่นคู่กันเนี่ยต้องเติม มีคู่กันดีเนาะเอามาเล่นเป็นกลางคู่กัน แล้วก็อันนี้มันเป็น PP ที่เพื่อนๆไม่ต้องตัดสินใจเยอะอยู่แล้ว เพราะมันมีแค่นักเตะกับแพ็คแค่นั้นเลยยังไงอันนี้มันต้องเลือกนักเตะแน่นอนยิ่งถ้ามันเป็นท้ายภาพเนี้ยแพ็คมันหาง่าย แต่นักเตะมันหายากถ้าไอ้สองตัวนี้อยู่ในตลาดเนี่ยไม่รู้เพื่อนจะเปิดได้กันหรือเปล่า มันเก่งแน่นอนนะครับทั้ง2ตัวเลยนะให้ดูหนูจบกันดีกว่า 88คูณ10นี่ไม่ได้ยิ่งใหญ่แล้วครับถึงเวลานั้นนะเอานักเตะดีกว่าแน่นอนนะครับตัวนี้นี่มาพร้อม5 trait ทองเลยนะตัวนี้เล่นได้กองกลางกลางรับกลางรุกกองหน้าไปเลยนะครับจริงตำแหน่งที่ดีที่สุดผมมองว่าน่าจะเป็น box to box นะ skill 4 weak 5 6 ฟุต 3จริงๆตัวมันน่าจะใหญ่กว่าพี่มันด้วยมั้งนั่นน่ะถือว่าเป็นใบที่ดีแน่นอนนะครับแล้วก็ลิงก์กับพวกดอร์ทมุนด์แล้วด้วยนะแต่จริงๆเคมันเต็มหมดละไม่มีรูป dynamic เพราะว่าน้องมันเพิ่งย้ายมาฤดูกาลนี้นั่นเองนะครับอันนี้ยังไงก็ต้องเลือกหนูโจมแน่นอนแต่ว่าจะดีกว่านักเตะที่เพื่อนๆมีไหมอันนี้ก็เดี๋ยวรอเวลถึงแล้วไปลองตัดสินใจกันดูนะครับส่วนอีกอันนึงก็เป็นจูดเบลลิงแฮมคนพี่นะครับก็รู้กันอยู่นะว่าจูดในเกมมันสุดยอดขนาดไหนนะครับเพื่อนๆทุกภาคนี่เก่งตลอดนะครับถึงแม้ว่าภาคเนี้ยที่เป็นภาค25เนี่ยจะไม่ได้ meta เท่าภาคก่อนๆเพราะว่าการจูดมันกลายเป็นกลางรุกไงเมื่อก่อนมันโกงตรงที่มันเล่นเหมือนกูลิตคือเป็น box to box อะไรอย่างเงี้ยเกมรับดีแต่ว่าการจูดหลังๆอย่างใบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ยังไม่ได้ถูกสร้างมาให้เล่นเป็น box to box เท่าไหร่ใบนี้เอามาก็ต้องมาเล่นเป็นกลางรุกไปเลยนะครับหรือเล่นเป็น box to box ก็ได้นะแต่ trait defense ไม่มีเลยแล้วก็ค่า defense น้อยมากนะครับแค่88เองส่วน playstyle ทอง 5 อันเนี่ยก็จะเป็นเชิงๆให้เล่นเป็นกลางรุกมากกว่าเกือบหมดเลยนะครับทุกอันเลยได้ skill 5 weak 5เลยนะ6ฟุต1น้องมันเมื่อกี้6ฟุต3นะก็เอาพี่มาเล่นกลางรุกไปน้องเล่น box to box เล่นคู่กัน ดูดีเลยนะครับสำหรับเลเวล35นะอย่างนี้ก็ต้องเอาจูแน่นอนต่อไปเลเวล36นะครับก็จะมี88คูณ5กับ89คูณ3แบบขายได้แบบพรีเมียมนะครับดูซิว่าจะขายได้เงินคืนหรือเปล่านะ89คูณ2จากเลเวล37นะครับแล้วก็แบบพรีเมียมเนี่ยได้เป็น <laughs> เอามาทำไมอ่ะโอ้เก็บมาจนถึงเลเวล37พี่ให้แค่นี้เองเหรอ ดาวโทเค็น2เหรียญกับ coin boost โอ้ยขอบคุณนะ coin boost เพิ่มเล่นจบจะได้ตาละ1,055เกมก็ 40,000 กว่าเองอะทุกคนเลเวล38เป็น 90 1ใน 2นะครับแล้วก็แบบพรีเมียมได้เป็น Evolution เพิ่ม Play Style Low Diving Shot ทองกับ Quick First Step ทองนะครับ อันนี้เป็นอันแรกที่ผมเห็นว่ามันสามารถใส่ให้กับนักเตะที่มี Play Style ทอง 4 อันได้ครับ อย่างเงี้ยเพื่อนๆสามารถเอาอันเนี้ยไปใส่ให้ Layout ตัว 97 ได้ ได้ทั้ง 2 อันเลยนะครับ ทั้ง Low Diving Shot แล้วก็ Quick Step นะ เลเวล 39 ก็จะมีแพ็ค90คูณ3นะครับแบบธรรมดา แล้วก็แบบพรีเมียมเนี่ยมีให้เลือก2 option ระหว่างแพ็ค90คูณ3กับ89คูณ5แบบขายได้ทั้งคู่นะ เลือกอันไหนก็ได้นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นที่เลเวล40นะครับเพื่อนๆที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันนะครับสองอันนี้ก็คล้ายๆกับเคสของจูดเมื่อกี้นะครับ คือมันมีให้เลือกระหว่างนักเตะกับแพ็คเลยนะครับ ซึ่งไม่มีทางที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆเลือกแพ็คแน่นอนสำหรับเวอร์กิลฟันไดตัวนี้ก็เป็นกองหลัง end game ของเพื่อนๆภาค26ไม่ออกมาขายอ่ะผมยังคิดว่าเพื่อนๆใช้ได้อยู่แบบ1,000,000%นะครับ ตัวนี้เสร็จ99 จิงจ่อ Butcher Aerial Block Ping Pass Defense 99 Physical 99 Pace 91เนี่ยคือตัว end game จริงๆสำหรับวันใดที่แจกในเลเวลสุดท้ายนะครับ แบบไม่ต้องเติมด้วยนะ วันใดคือในเกมโหดมาก ขนาดตัวแบบ stat น้อยๆไม่ยังเก่งอยู่เลยทุกวันนี้นะครับไม่ต้องพูดถึงเวอร์นี้แน่นอน 91คูณ5นี่ไม่ได้ยุ่งเลยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเลยนะครับส่วนแบบพรีเมียมเนี่ยก็จะเป็นดาวิดจีโนล่านะครับสุภาพบุรุษที่ทีมชาติฝรั่งเศสไม่ต้อนรับ อีกหนึ่งกองหน้าที่เก่งมากๆในเกมนะครับใบนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับแล้วก็ stat มาดีมากๆเลยนะ pace 99 shoot 97 physical 94 dribbble 98 คือแทบเต็มทุกอย่างนะครับสิ่งที่ผมเสียดายก็คือนี่ครับ playstyle rapid เงินมันไม่ยอมใส่มาให้ แต่ก็ยังเป็นกองหน้า end game ในเกมอยู่ดีนะครับแบบแน่นอน 100%แต่มันก็ยังน่าเลือกอยู่ดีนะ เพราะว่านี่มันเป็นแค่2แพ็ค90 tradeable ธรรมดาเท่านั้นเองครับและนี่ก็จะครบทั้งหมดแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับซีซั่น9 FUTTIES นะอย่างวันนี้มันก็วันที่ 10 กรกฎาคมแล้วไงทุกคนภาคใหม่ก็มาประมาณสิ้นเดือนกันยาใช่ไหมครับผมจำได้ว่าประมาณต้นเดือนกันยาก็ไม่มีใครเล่นแล้วครับ จริงๆ ผมก็เลยรู้สึกว่าสำหรับเพื่อนๆที่จะเติมหรือไม่เติมเนี่ยก็คล้ายๆเดิมครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยถ้าเป็นใครเล่นสาย rtg ก็ไม่ต้องหรอกถ้าเล่นสายฟรีนะแต่ถ้าใครเป็นสายเติมอยู่แล้วก็จัดไปเหอะมันก็ไม่แพงสำหรับเพื่อนๆที่เติมประจำก็กดไปเหอะมันก็ยังมีแพ็คให้ได้ลุ้นนักเตะเพิ่มแล้วก็หรือว่าใครที่ชอบนักเตะอย่างที่เป็นตัวในพรีเมียมเนี่ยผมก็ถ้าเพื่อนเติมก็คิดว่าเติมเพราะอยากได้นักเตะแล้วกันอย่างซีซั่นก่อนถ้าใครไม่เติมก็ไม่ได้กาก้าอะไรเงี้ยผมก็คิดว่า 50-50 นะสำหรับตรงนี้แต่ส่วนตัวผมเองอะผมคิดว่าผมน่าจะไม่เติมนะเพื่อนๆสำหรับซีซั่นนี้นะส่วนตัวผมเองแต่เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจกันดูนะผมแล้วแต่ทุกคนเลยนะครับลองไปเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วค่อยมาเติมทีหลังก็ได้ครับเพราะมันอยู่ตั้ง 35 วันเลยนะเพื่อนๆจะเก็บเวลไปก่อนถึงเลเวล15 ถ้ารู้สึกว่าตอนนั้นมันยังไม่มีตัวดีอยากได้ตรงนี้จังเลยเวลถึงแล้วอะไรเงี้ยก็ไปซื้อย้อนหลัง อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ500,000 coin หรือ 1,000 FC point นะส่วน Objective ตอนนี้มันก็มีทยอยมาให้เริ่มเก็บกันบ้างแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอไปบอกในคลิปพวกนี้ที่แนะนำเทศกาล FUTTIES ทีม 1 ทีเดียวเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนทุกคนนะ ถ้าชอบกันยังไงอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ แล้วผมขอฝากคำถามสุดท้ายไว้ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้กันมาจนจบเนี่ยทุกคนตัดสินใจจะซื้อ season pass อันนี้กันหรือเปล่า ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้เขาได้ตัดสินใจกันได้ว่าทุกคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาเติมกันหรือเปล่าก็ช่วยคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้หน่อยนะเดี๋ยวผมจะไปไล่ตอบทุกอันเหมือนเดิมแน่นอนนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เลยครับเดี๋ยวเจอกันทีในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อ coin ในเกม FC 25 โหมด Ultimate Team เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าเขาก็จะมี coin แถมเพิ่มให้อีกด้วยนะถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ